และสิ่งที่ผู้คนกำลังจะเห็นในต่อไปนี้ มันคือ ผึ้งครับ นะดูความน่ากลัวของผึ้งครับ ต่อยมาแล้วครับ นับไม่ถ้วนครับ ผมก็โดนครับ ทั้งแถบนี้โดนหมดเลยครับ และนี่คือ แหล่งที่มาครับที่อยู่ของมัน และนี่ก็คือห้องของคุณสันติพัฒน์ทองรอดครับ ประธานในอิงสาวของเราเอง เขาบอกเขาเลี้ยงมันไว้ครับ เอาไว้แบ่งค่าเช่าห้องครับ โอ้โหดูเป็นร้อยเป็นพันตัวครับ ไว้ใจไม่ได้ครับ ตอนนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ครับ ตกลงนี่ผึ้งผิดหรือคนผิดก็ไม่รู้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ